ปาดคอนกรีตอย่างเงี้ยแทบกระจุย เฮ้ย ไหนปิดท้ายอีกรอบดิ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเบื่อในส่วนของเรื่องการปาดปูนติดเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ในการปาดผมกันนะครับว่าเรามีอะไรในตรงนี้นะครับก็คือมีมอเตอร์สั่นสะเทือนนะครับที่เอามาส่งให้เพื่อนๆตอนนี้นะครับคือมอเตอร์แบบ pure ๆเสียบปลั๊กปั๊บสั่นเลยนะครับเป็น single phase นะครับก็คือเพื่อนๆนะครับสามารถไปประยุกต์คานปาดปูนได้เลยนะครับโดยเอามอเตอร์เงี้ยเสียบปลั๊กปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปสั่นทันทีบอกไว้เลยว่าห้ามทดลองเครื่องนะครับขณะที่ยังไม่ได้ยึดกับตัวแท่นมอเตอร์พวกนี้นะครับมันเป็นมอเตอร์สั่นสะเทือนนะครับก็คือจะมีตุ้มเหวี่ยงตุ้มเหวี่ยงอยู่สองข้างมันจะตีสั่นสะเทือนเลยทันทีนะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้นะครับหรือแม้กระทั่งงานแผ่นปูนนะครับพวกกลุ่มงานแผ่นปูน งานไซโลนะครับแผ่นปูนเนี่ยเวลาเวลาเขาจะปล่อยทรายหรือปล่อยหินลงนะครับมันทีมัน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 ทีมันคาปากกรวยเขาจะเอามอเตอร์เนี้ยไปติดนะครับเพื่อที่เขย่าตื้อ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  ทรายให้หินนะครับมันลงมาอยู่ในในโม่ผสมคอนกรีตนั่นเองอะไรก็ตามแต่ถ้าเราต้องการการสั่นสะเทือนหรือการเขย่านะครับเอามอเตอร์พวกนี้นะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าสั่นได้เลยซึ่งในชุดของพวกเราที่เราเอามาให้เพื่อนๆนะครับก็แทบจะทุกตัวเลยเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับจะมีปลั๊กเสียบนะครับมีปลั๊กเสียบให้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่ชอบไม่พอใจก็ไปตัดออกครับต่อเข้าเป็นเบรกเกอร์ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอานะครับเป็นเบรกเกอร์ก็ได้แล้วก็อันนี้จะอาจจะเสียบปลั๊กไฟอันนี้มีสวิตช์ให้นะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับอย่างนี้ ก็ control ได้ง่ายนะครับก็วิ่งเข้ากระแสไฟฟ้าเข้ามอเตอร์สั่นสะเทือนทันทีนะครับชุดทุกตัวสี่ชุดนะครับเราเนี่ยก็จะมีน็อตแถมนี้ให้ไปด้วยเป็นน็อต ยึดสี่ทิศทางนะครับอ่ะทางเราอะครับแถมไปให้เพื่อนๆพี่ๆพร้อมอยู่แล้วตัวใหญ่เราก็มายึดอยู่อย่างนี้นะครับยึดข้างบนข้างล่างและไอตัวล่างก็ไปยึดกับตัวโครงสร้างนะครับตัวแท่นตัวฐานตัวชิ้นงานของลูกค้าที่เราต้องการจะเขย่าในส่วนของเขย่าตัวชิ้นงานว่ามีเครื่องขนาดไหนบ้างนะครับกำลังกี่วัตต์อ่ะเครื่องใหญ่สุดตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่ของเราเลยนะตัวนี้กำลังวัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับซึ่งใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดถามว่าเหมาะกับอะไรเหมาะกับการสั่นสะเทือนที่ต้องการแบบแบบโอ้โหแบบแรงมหาศาลมากนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับลองลงมาเจ้าตัวเล็กนะครับตัวนี้นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พร้อมส่งฟรีส่วนตัวนี้ลองลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับพร้อมส่งฟรีส่วนตัวนี้นะครับก็มีน็อตให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับพร้อมส่งฟรีนะครับอันนี้เทียบกับมือผมนะแล้วตัวเครื่องเล็กที่สุดของร้านนะครับถามว่ามีเล็กกว่านี้อีกไหมมีครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสักพักนึงนะฮะเดี๋ยวผมให้ช่างเขาเตรียมพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวไปทดลองกันดูว่าแต่ละรุ่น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 แรงสั่นสะเทือนเป็นยังไงไปชมกันนะครับ อ่ะโอเคครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวช่างก็ทำแท่นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาเจ้ามอเตอร์พวกนั้นนะครับมาใส่เจ้าตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับใส่แท่นตัวนี้นะครับอันนี้ยาวอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะเพื่อนแล้วกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเซนเดี๋ยวจิ้มตำแหน่งเดียวกันทั่วกันทั้งห้าเครื่องนะครับตรงนี้เลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยสั่นแรงกว่ากันนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ผมจะ marking ในส่วนของเรื่องวงกลมสีฟ้าไว้แล้วผมจะต่อเข้าไปนะครับเฉพาะจุดนี้เท่านั้นเทียบกันทั้งหมดนะครับในส่วนของเครื่องสั่นสะเทือนตัวนี้นะครับว่าตัวไหนสั่นแรงตัวเลขค่าการระดับการสั่นนะครับเท่าไหร่โดยใช้เจ้าตัว vibration meter ตัวนี้นะครับในการวัดเริ่มต้นจากห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ตอนนี้เซตศูนย์แล้วนะครับ สรุปกันนะครับสำหรับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวเลขมันก็จะเด้งสั่นสะเทือนนะครับตั้งแต่ สี่สิบ ปลายๆนะครับยันไป หกสิบ ต้นๆอันนี้ในส่วนของเรื่อง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ะผมสรุปให้เลย สี่ รอบแล้วนะครับรุ่นต่อไปโอเคครับตัวที่สอง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เริ่มครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า นะครับก็คือพูดง่ายว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับมีเลข เจ็ด ให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับค่าการสั่นสะเทือนนะครับโดยใช้ไวเบเตอร์เนี่ยครับเราออกจากไม้อัดกันเถอะจะได้เห็นกันเลยว่าถ้าวางบนวัสดุแข็งๆนะครับที่เป็นเหล็กก็ดีเป็นคอนกรีตก็ดีมันจะเด้งขนาดไหนเอาลองดูครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ตัวเดิมนะครับรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเราจะลองกับคอนกรีตหมดเลยนะครับ มีหลักร้อยให้เห็นครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์มันต้องมาอย่างนี้ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อย up อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด สำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์บนพื้นวัสดุแข็งที่ไม่มีอะไรมา support นะครับตรงนี้ตัวเลขการสั่นสะเทือนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด ต่อไปครับขยับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปเป็นตัวต่อไปเลยครับลูกเกือบจะสุดท้ายแล้วครับลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับหมายถึงว่าไหวไหมนี่ไอตัวนี้ครับมันจะสั่นแบบสะเทือนแล้วเราจะคุมไหวกันไหมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เอาฝ่ามือมาใส่ดูดิฝ่ามือเรานะครับเห็นไหมฝ่ามือน้องนะครับก้อนเบ้อเร่อเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวลองเซตดูโอ้โหดูดิดูดิอันนี้สีแตกกระจายเลยนะครับมันมันไม่ไหวจริงๆผมเนี่ยไม่ไหวนะครับน้องน่ะมันไหวเพราะนั่งยิ้มเฉยๆเลยนะฮะเนี่ยเปิดสวิตช์แล้วนั่งยิ้มเฉยๆนะครับตกลงว่าไอ้เครื่องนี้ผมไม่ไหวนะครับไม่สั่นไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาดู feel กันเลยว่าทำไมผมถึงไม่ไหวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เครื่องนี้ไม่ไหวแล้วนะครับซื้อมาหลายพันด้วย <laughs> ไปไปกลับกล่องยังคืนเลยนะครับพอเดี๋ยวมาดู feel เริ่มต้นเลยนะครับอ่ะเปิดสวิตช์ครับ โอ้ยสั่นซะขนาดนี้ด้วยฮะใครบอกว่าสั่นไม่แรงสั่นค่อยนะครับเอาไอ้ตัว หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์หรือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ไปใช้เลยเจาะดูขันน็อตเนี่ยง่ายๆนะครับยึดกันอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับยางแผ่นยางมาลองนิดนึงนะครับโอ้โหทำไมมันแรงขนาดนี้ไอ้ตัวนั้นผมจะกล้าลองไหมเนี่ยฮะดูนอนยิ้มอยู่ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยลองไหม สองจุดสอง กิโลวัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับโอ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้นะครับโอเคเมื่อกี้เราทดลองนะครับเอาเอาเท้าเหยียบไว้นะครับคราวนี้ใครจะกล้าเหยียบไว้ล่ะครับนะครับโอเคหนึ่งสอง โอ้โหไม่ได้อะไรหรอก <laughs> คือมันสั่นนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับเหยียบเอาไว้เลยนี่สะเทือนถึงหัวเข่านะครับนะครับเป็นเหมือนกันไหมคือคือสั่นแรงนั่นเองใครที่บอกว่าเฮ้ยผมมีคานสกีผมปาดทีสิบเมตรปาดทียี่สิบเมตรไม่รู้จะเอาอะไรมาสั่นดีเอาดิฮะเอาตัวใหญ่ไปสั่นเลยจบเลยนะฮะพี่ออกแบบทัดยังไงคานทัดคานสกีปาดถนนกว้างขนาดไหนก็ตามแต่พื้นอาคารพื้นลานกว้างที่ออกแบบมาแล้วแล้วพี่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปทำให้มันสั่นสะเทือนดีไอตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหรือถ้าคานมันเล็กพี่ก็เอาตัวรุ่นเล็กไปดิอ้าวเฮ้ยผมลืมบอกราคาตัวนี้กำลังวัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์ราคาขายหน้าร้านนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะ ห้าร้อย วัตต์นะครับราคาส่งอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนตัวนี้ลองลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ราคาส่งอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับราคา สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบ้าน NB จัดสรรแล้วก็มีทางเลือกให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับ สนใจยังไงทักทายมาได้นะครับ ที่บ้าน NB เครื่องมือช่างนะครับ สวัสดีครับผม